รถไฟฟ้า สายสีทอง ที่อนุมัติสร้างปัจจุบันเป็น ทางตัน เป็นสถานีรถไฟฟ้าที่เป็นทางตันนะครับ คือไปจาก G1 ถึง G4 แล้วก็วิ่งจาก G4 ถึง G1 ซึ่งไม่ตรงวัตถุประสงค์ที่บอกว่าจะทำให้เป็นสายเชื่อมระหว่างสีม่วง สีแดง แล้วก็สีเขียว คำถามคือสีแดงยังสร้างไม่เสร็จ สีม่วง ยังสร้างไม่เสร็จ จะเชื่อมกับอะไรครับ ตามวัตถุประสงค์ของมัน สีทองคือการเชื่อม 3 เส้นนี้ แต่ในเมื่ออีก2เส้นหลักยังสร้างไม่เสร็จเลยเสร็จเส้นแต่สีเขียวเส้นเดียวทำไมถึงไปทำสีทองก่อน ในกรณีนี้ ทางภาครัฐอ้างว่ามีกลุ่มทุนกลุ่มหนึ่งเสนอบอกว่าถ้าทำเส้นสีทองแล้วเขาพร้อมที่จะซื้อโฆษณา ของรถไฟฟ้าสายที่อยู่ในสายสีทอง ดังนั้นภาครัฐจึงเอาค่าโฆษณาที่เอกชนรายนี้เสนอว่าจะซื้อ มาเสนอครม.แล้วบอกว่า ถ้าทำตามนี้รัฐไม่ต้องใช้เงินเอาค่าโฆษณานั้นแหละมาซื้อมาก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีทอง ซึ่งการทำอย่างนี้ทำให้รถไฟฟ้าสายสีทองไม่มีการเปิดประมูลค่าโฆษณานะครับไม่มีการเปิดประมูลการสร้างสายรถไฟฟ้าสายนี้ แน่นอนที่สุดประชาชนจึงสงสัยกันว่าการสร้างรถไฟฟ้าสายสีทองซึ่งมีสถานี G2 จอดที่หน้าห้างไอคอนสยาม เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับห้างไอคอนสยามโดยเฉพาะหรือเปล่า ประชาชนเขาจึงสงสัยกัน นะครับ นอกจากนี้ก็ต้องถามว่ารับหอชมเมือง เพิ่มไหมครับ